สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำขนมชั้นกันนะคะ ขนมชั้นของเราวันนี้จะมีความพิเศษตรงที่เราจะใช้สีธรรมชาตินะคะ เป็นสีจากครั่งค่ะ ส่วนผสมของขนมชั้นนะคะ ก็จะมีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า เกลือ น้ำตาลทราย หัวกะทิ หางกะทิ น้ำรอยดอกมะลิแล้วก็สีค่ะ สีนี่ก็คือแล้วแต่เราจะใช้ ใครจะใช้เป็นน้ำใบเตย น้ำอัญชันอะไรก็ได้แล้วแต่ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้สีนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ก็เราจะไปทำน้ำครั่งกันนะคะ ขั้นตอนการทำสีแดงจากครั่งนะคะ ตัวนี้คือครั่งขี้ครั่งนะคะ ที่ได้จากตัวครั่งที่เขาเลี้ยงกันนะคะ แล้วก็มันจะเอามีตัวนี้ออกมาก็คือจะแกะมาจากต้นไม้ที่ครั่งเกาะนะคะ แล้วก็จะนำตัวนี้นะคะมาตำก่อน แล้วก็นำไปต้มกับน้ำเพื่อสกัดเป็นสีแดงออกมาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำครั่งนะคะ ใส่ลงไปตำนะคะ ปริมาณขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราจะใช้หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะตำให้ละเอียดค่ะนำครั่งที่ตำเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงในหม้อ แล้วก็เติมน้ำค่ะ จะเริ่มเห็นสีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นำไปต้มให้เดือด รอให้ได้สีเข้มขึ้นตามที่เราต้องการค่ะ ครั่งที่เราตำไว้ใส่ในหม้อแล้วนะคะ ก็มาต้มให้เดือดนะคะ สังเกตเราจะได้สีที่เข้มขึ้นนะคะ พอเดือดดีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยมากรองเพื่อเอาน้ำไปใช้นะคะ เนี่ยค่ะ พักไว้ก่อน ให้เย็นสนิทแล้วก็จะได้สีที่เข้มขึ้นใหม่ค่ะ ขั้นตอนการทำขนมเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลย ใช้น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็เกลือค่ะ ตามด้วยหางกะทินะคะ คนให้ส่วนผสมส่วนนี้ละลายนะคะ แล้วก็ไปตั้งไฟนะคะ แค่พอร้อน แค่พอร้อนแล้วก็ส่วนผสมของกะทิเข้ากันดีนะคะ ไม่ต้องถึงกระเดือดแตกมันนะคะ แล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ นำแป้งทั้งสามชนิดนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่กะทิค่ะ กะทิหัวกะทิที่เราใส่นะคะ ค่อยๆใส่ทีละหน่อยนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ตัวกะทิ อิ่มน้ำ แล้วก็เนี่ยค่ะ ได้ร่อน ออกมา แล้วก็ค่อยๆใช้ หัวกะทิคายแป้งนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆคลายแป้งนะคะ ให้แป้งละลายหมดก่อนนะคะ ไม่เป็นริมแล้วก็ไม่เป็นเม็ดแป้งนะคะ หลังจากคลายแป้งได้ที่แล้วนะคะ ก็เติม ตัวหางกะทิที่เรา ทำผสมไว้กับน้ำตาลนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมให้ทั้งหมด เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากที่ผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็แบ่ง ออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ นี่นะคะ เราจะแบ่งส่วนผสมเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือใส่น้ำลอยดอกมะลินะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนที่สองก็เติมครั่งลงไปนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเหมือนกันค่ะ แล้วก็พักไว้ให้แป้งกับกะทิเข้ากันดีครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ระหว่างรอนะคะ ก็ตั้งน้ำนะคะสำหรับเตรียมหยอดขนมชั้นได้เลยค่ะ เตรียมถ้วยที่เราจะใช้นึ่งขนมนะคะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมัน ไว้ในถ้วยด้วยนะคะ กันขนมติดนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ นี่นะคะ เรียงลงลังถึงแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งให้ร้อนก่อนหยอด ห้า นาทีค่ะ หลังจากนึ่งถ้วย ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็หยอดตัว แป้งขนมชั้นลงไปนะคะ ชั้นแรกค่ะ แล้วก็นึ่งต่ออีก ห้า นาทีค่ะ หลังจากนึ่งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็มาหยอดสีขาวต่อนะคะ หยอดครบทุกชิ้นแล้วก็นึ่งต่ออีก ห้า นาทีค่ะ ทำแบบนี้จนเต็มทั้งถ้วยนะคะ แต่ละชั้นก็เพิ่มเวลาขึ้นไปอีก หนึ่ง นาทีนะคะ ชั้นที่สามก็เพิ่มเป็น หก นาที สี่ก็เพิ่มเป็น เจ็ด นาทีค่ะ หลังจากที่นึ่งขนมเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาพักไว้ให้เย็นก่อน ค่อยตัดหรือว่าแกะออกจากพิมพ์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ